ไม่รู้ว่าเงียบเหงาหรือว่าเรามาเช้านะ <laughs> เงียบเหงาจากฝนหรือเรามาเช้าไปค่ะ วันนี้นะคะ เรามาช่วยเขาขายขนมนะ แต่ว่าร้านขนมอยู่ไหนก่อนเดี๋ยวเรามาหากันก่อนนะคะ อ่ะすみませんอ่ะเจอแล้วค่ะ นี่เราไปช่วยเขาตั้งแต่10 โมงถึงบ่าย บ่ายเท่าไหร่ไปสี่ไป
ร้านที่ซนมาช่วยเขาขายของมีชื่อว่าขนมไทยคาเฟ่ซึ่งเป็นร้านขายขนมหวาน ขนมไทยในจังหวัดไอจิ มาออกบูธในงานไทยใน Nagoya นะที่จัดไปวันที่ 17-18 พฤษภาคมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเอง นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของซนเลยนะที่มาช่วยขายของเป็นแม่ค้าแบบนี้ ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็เป็นลูกค้าเนอะแล้วก็มาเดินชมงานเฉยๆ แต่ปีนี้มีพี่ที่รู้จักเขาแนะนำมาก็เลยถือโอกาสนี้ในการเปิดโลกให้ตัวเองเนาะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง แล้วก็ได้เจอกับยูทูบเบอร์ด้วย เขามาแบบจริงๆเขาจะมาสัมภาษณ์ซนนั่นแหละ เพราะว่าก็เป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาอีกทีนึง แต่ว่าโอกาสมันไม่ได้เนาะอยู่ๆก็สัมภาษณ์เจ้าของร้านไปเลยจ้ะเลิศเลิศแล้วก็ได้เจอกับอินฟลูเอนเซอร์มากมายหลายคนเลย อย่างเช่นยูรุสองพี่น้องชาวญี่ปุ่นที่ชื่นชอบประเทศไทยมากๆ แล้วก็ได้รู้จักกับคุณน้ำหวานคนญี่ปุ่นที่รักประเทศไทย แล้วก็อยากมีสามีเป็นคนไทย มาสัมภาษณ์ชมความน่ารักของคุณน้ำหวานกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำว่านค่ะ
มาทำอะไรที่นี่อะคะ
ที่นี่ว่า遊びに来ました。
ฮิโตริเดะ
そう一人คนเดียวจากโอซาก้า
สุดยอดไปเลยค่ะ
มาเพราะว่าชอบมาวันไทยก็เลยそう遊びたくて知りたくて来ました。
โอ้ได้กินอะไรไปบ้างแล้วหรือยังคะ
อ่ะวันนี้ว่ากินโคโคนัทมิลค์ジュースとあとส้มตำไทยとมัสมั่นを食べました。あとไส้อั่วไส้อั่ว
ใช่ใช่มางาน โอ้ โอ้สุด
ชอบเชียงใหม่ก็กินไส้อั่ว
辛い辛くないですか
เป็นนิดหน่อย
すごいですね食べれる
แต่ว่าอร่อยอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
มาค่ะ ไหนบอกว่าจะไปขายของไง กลับมาขายของก่อน อยากจะบอกว่าทีแรกเลยเนี่ยซนก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยอะไรเลยนะ แทบจะอมน้ำลายไปเลยล่ะ <laughs> ยืนนิ่งๆ แล้วก็แบบเราต้องพูดเราต้องพูดแบบยินดีต้อนรับอิราชัยมาเซ เราก็แบบ พูดยากพูดเย็น แต่ทีนี้ทุกคนก็เริ่มพูดใช่ไหม ร้านข้างๆก็พูด แล้วเราก็เลยทำการก๊อปปี้นะ ก็เห็นว่าเขาพูดเราก็พูดบ้าง ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ พอพูดไปพูดมาทีนี้แหละ เอ้าชินเฉย ก็พูดไม่หยุดไปเลยจ้ะ ภายในงานนะก็ได้พูดทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็พูดภาษาไทยพอๆกันเลย ในตอนแรกน่ะก็มีลูกค้าญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะ แต่พอช่วงบ่ายๆเท่านั้นแหละ คนไทยก็เริ่มเยอะขึ้น ที่สำคัญมีลูกเพจมาให้กำลังใจซนเยอะมาก ไม่นึกว่าจะแบบมีคนรู้จักมาหาเยอะขนาดนี้ <chuckles> รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็แวะมาทักทายกันแล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้นะติดตามอยู่นะสู้ๆนะคะ ฟังแล้วก็รู้สึก feel good สุดๆ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่แวะเวียนกันเข้ามาทักทายเนาะเพราะว่าซนก็เป็นคนพูดไม่เก่งด้วยแต่ก็ ทักทายกันได้นะ <chuckles> อาจจะคิดว่าเอ๊ะหยิ่งหรือเปล่าหรืออะไรอ๋อเปล่านะคือพูดคุยไม่ค่อยเก่งเท่าไรนะคะถ้าเจอกันรอบหน้าก็สามารถทักทายกันได้อีกนะแต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ๋อผม แล้วแขนเล็กหรือว่าเรากล้องเราเล็กวะไม่รู้แขนเราเล็กแขนเราเล็กหรือว่ากล้องเราเล็กวะ
แกหอม
เอ๊ะคุณนะคะคุณนะคุณนะ คุณนะ พี่คนนี้คุณไหมเป็น FC พี่ ใคร FC พี่ อะไรนะตัวอะไรนะ
อันนี้มีแค่ขายแค่ที่นี่เท่านั้นนะ
อะไรอ่ะ
เคนเทอิมะเคนเท คืออะไรอะชาไทย いらっしゃいませ。 500ค่ะ ใช่ค่ะกล่องละ500ค่ะ เป็นค่ะเป็นหม้อแกงแล้วก็ช่อผักกาดกองก็จะเป็น600ค่ะ ได้ค่ะทั้งหมดเป็น1,100เยน รับเครื่องดื่มเพิ่มไหมคะ
ขายเก่งนะเราเนี่ย ขายมันธุรกิจตัวเองเลย
ได้ค่ะหนึ่งนะคะ เอาเฉาก๊วยชาไทยหนึ่งค่ะ700ค่ะ いらっしゃいませ。
ถึงเวลาเลิกงานแล้วเหรอ เลิกงานแล้วพี่ FC พี่
ทำมา6ชั่วโมงรวดไม่ได้ดื่มน้ำ ไม่ได้กินข้าวเลย นี่เราก็เล็งมานานแล้วนะเฉาก๊วยของร้านที่เราไปช่วยเขาทำเนี่ยอยากกินมากๆเลย อร่อยมากแล้วคือชาก็คือเข้มข้นสุดๆไปเดินเล่นกันในงานกันเถอะเพราะว่าหิวมากๆเลยนะ นอกจากจะมีอาหารไทยมาขายแล้วก็จะมีเสื้อผ้า แล้วก็มีนวดไทยด้วยนะ โอ้ความเป็นไทยเต็มเปี่ยมนี่ๆตากล้องของเราโดนคุณน้ำหวานสัมภาษณ์ไปแล้วหนึ่งขอนำเสนออาหารร้านของคุณรัตนโกสินทร์คือว่ามันอร่อยมากจำได้ว่าปีที่แล้วซนก็กินนะมันจะเป็นข้าวที่แบบว่ามีแกงเขียวหวานแล้วก็มีกะเพราแล้วก็มีไข่ดาวรวมไปเลยอะรวมจบสิ่งที่เราอยากกินปีนี้เราเอาใหม่คือเราก็จำชื่อร้านไม่ได้นะแต่ว่าเราจำหน้าตาของสินค้าได้แล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยนี่มันร้านอร่อยนี่นาไม่ผิดหวังเลยกินเกลี้ยงความจริงเราซื้อไส้กรอกอีสานมาด้วยนะแล้วเราก็ถามว่าเปรี้ยวไหมเขาบอกเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อยจริงคือแบบความเปรี้ยวไม่มีเลยอะส่วนเพื่อนเราซื้อหมูปิ้งปรากฏว่าหมูปิ้งเปรี้ยวทุกคน <laughs> สูตรเป็นสูตรที่สลับกันหรือเปล่าคือมันตลกตรงที่ทุกปีที่เราซื้ออะไรแบบนี้นะมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีเหมือนเจ็บซ้ำๆแล้วก็จำร้านไม่ได้
นี่นะคะหลังจากที่กินของคาวแล้วเราก็ต้องต่อด้วยของหวานค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าเราไม่น่าจะกินทีเดียวหมดนะ <laughs> เห็นแล้วก็อยากไปหมดเลย
ตลกเพื่อนบอกว่ามะม่วงอร่อยแต่ข้าวเหนียวละไว้ในฐานที่เข้าใจ <laughs> มาแล้วเราก็มาฟังสองพี่น้องร้องเพลงกันนะคะ FC อยู่ไกลๆค่ะ มีร้องทั้งเพลงไทยนะแล้วก็เพลงญี่ปุ่นด้วยทั้ง2วันเลยถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสเนี่ยก็ลองมาฟังกันได้นะอันนี้พอหอมปากหอมคอนะคะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> และแน่นอนว่าทุกๆครั้งนะก็จะมีนักร้องไทยด้วยนะคะที่จะมาแจมในงานซึ่งงานไทยที่จัดใน Nagoya เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีจัดในโอซาก้าจัดในโตเกียวด้วยแล้วก็คนไทยที่แบบมาร้องเพลงให้ก็จะแบบศิลปินก็จะแตกต่างกันออกไปนะ และแล้ววันนี้นะคะก็จบลงแล้ววันที่17เนาะเราก็เหมาผักเหมาอะไรกล้วยคืออร่อยมากกล้วยน้ำว้าเนี่ยแล้วส่วนก็เอาไปแบ่งคนญี่ปุ่นนะเขาก็ตกใจไม่เคยเห็นกล้วยน้ำว้าปกติมีแต่กล้วยหอมไงแต่หารู้ไหมจริงๆแล้วที่โอกินาวาเขาก็มีขายนะ เอาติดอกติดใจค่ะวันที่18มาใหม่เพราะว่าวันที่17เที่ยวไม่ถนัด18มาใหม่เนี่ยมาเพื่ออะไรมาเพื่อกินมะม่วงน้ำแข็งใสอันเนี้ยอร่อยมากนะทุกคนร้านกรุงเทพอร่อยจริงถ้าเกิดว่าใครมานะต้องกินให้ได้ไม่รู้น่าจะมีทุกๆปีไหมเพราะปีที่แล้วก็มาซื้อกินเหมือนกันคือโคตรอร่อย มันสะใจมันสดชื่นมันหวานฉ่ำปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ซนรู้สึกสนุกมากๆแล้วก็รู้สึกคุ้มค่ากับการมาจอยในครั้งนี้นะคะเพราะว่าได้พบปะพูดคุยและถ่ายรูปกับลูกเพจรู้สึกมีกำลังใจทำเพจต่อไปมากๆเลยแล้วก็ยังได้เจอกับอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเจอผู้คนมากมายเปิดโลกมากๆเลยล่ะอีกอย่างที่ซนเชื่อสนิทใจเลยก็คือว่าถ้าซนไม่ได้ทำผมสีนี้ก็คงไม่มีใครจำซนได้หรอกบังเอิญว่าสีผมมันเด่นจัดเขาเห็นแล้วเขาก็เลยจำได้ที่ดีใจไปกว่านั้นคือมีคนบอกว่าสวยกว่าในรูปอีกนะ <laughs> โชคดีนะที่ตัวหนักไม่อย่างนั้นลอยขึ้นฟ้าไปแล้วค่ะ เอาล่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาแต่เนะบาย
It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late.